ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาเจาะลึกหนึ่งในรถแฮทช์แบ็กไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ BYD Seagull EV รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กรุ่นนี้กำลังสร้างกระแสอย่างมาก ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ เทคโนโลยี ประสิทธิภาพ และความคุ้มค่างั้น เราไปดูรายละเอียดกันแบบจัดเต็มเลยครับ ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ BYD Seagull ก็สะดุดตาด้วยเส้นสายที่ดูทันสมัย และสัดส่วน ที่กระทัดรัดแม้จะเป็นรถแฮทช์แบ็กขนาดเล็กแต่การออกแบบกลับดูมีความตั้งใจไม่ธรรมดาหรือราคาถูกด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวที่ยื่นเชื่อมไปถึงซุ้มล้อทำให้หน้ารถดูเป็นมิตรแต่ก็แฝงความสปอร์ตกันชนหน้าด้านล่างถูกออกแบบ ให้ช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ ซึ่งไม่เพียงแค่ สวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มระยะทางการขับขี่อีก ด้วยด้านข้างตัวรถมีช่วงยื่นสั้นและซุ้มล้อที่นูนเล็กน้อยทำให้รถดูมั่นคงเกินกว่าที่คาดจากรถ EV ระดับเริ่มต้น หลังคาลาดลงเล็กน้อยไปด้านหลัง พร้อมสปอยเลอร์เล็กๆ ที่เพิ่มความสปอร์ตด้านท้ายดูเรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์คม และกันชนที่ดูแข็งแรงโดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ Seagull ดูลงตัวทันสมัย และดูอ่อนวัยโดยไม่ดูเด็กเกินไป เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะรู้สึกประหลาดใจว่ามันกว้าง และดูพรีเมียมเกินตัวแผงคอนโซล หน้ามาในสไตล์มินิมอลใช้งานง่ายวัสดุเป็นการผสมผสานระหว่างพลาสติกนุ่ม และผ้าคุณภาพดีแม้จะไม่ถึงระดับหรูหราแต่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและประกอบแน่นหนาเบาะนั่งให้ความสบายเหมาะทั้งการขับขี่ในเมือง และการเดินทางไกลหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลและจอกลางระบบ สัมผัสมีความคมชัดและตอบสนองรวดเร็วแสดงข้อมูลที่จำเป็นครบถ้วน โดยไม่รกรองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Bluetooth เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ระบบเสียงถือว่าทำได้ดีกว่ารถระดับเดียวกันหลายรุ่นจุดเด่นอีกอย่างคือพื้นที่เก็บของที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของข้างประตูคอนโซลกลางขนาดใหญ่ และช่องเก็บของยิบย่อยที่ช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นแม้แต่เบาะหลังยังมีพื้นที่ศีรษะ และพื้นที่วางขาเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติในรถกลุ่มนี้ ในด้านสมรรถนะ BYD Seagull ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วสุดขีดแต่เน้นความประหยัดความนุ่มนวลและการใช้งานในเมืองมอเตอร์ไฟฟ้าให้การเร่งที่ลื่นไหล พร้อมแรงบิดที่มาในทันทีทำให้การขับในสภา